เป็นศูนย์การเรียนรู้ แหล่งเที่ยวชุมชน ฐานเรียนรู้สมุนไพร ของบางเกตชะอำนะครับ วันนี้ คณะเทียบอน ของอำเภอชะอำได้มาดูงานครับ
มันแพง มันแพงที่นู่นนะ แพงมากเลยนะ มันก็แรงแต่ว่ามันแพง
ครับ สำนักงานส่งเสริมศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยครับ
มาอะไรได้มาเนี่ยมาวันนี้ได้อะไรหลายอย่างใช่ไหม
สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
พี่อย่าลืมไปขึ้น YouTube ให้นะ เหลือใครอีกนี่ ยังเหลือครูออนแล้วก็
เหลือครูออนเหลือชมพู่จอย
จอย
แล้วก็อีกคนน่ะ
หญิง
เอาอยู่ไหนอะ
ไปโอ้ยแต่ใต้มา
จิ๋ว พี่อะ คิดว่าเขาไม่มาหรอก แต่พี่ไปพูดตั้งแต่ตรงนั้นเองอะ
นี่ครับ
ก็เอาของเราเลย
โครงการชุมชน
ดำเนินการไปเลยดีกว่าไหม
ท่องเที่ยวโอท็อป
เหลือแต่ว่ายังเหลืออยู่
บ้านบางเกต
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เราไปก่อน
ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนได้นะคะ อยาก
มะขามเทศไปผม
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไรครับผมขออนุญาต
เอ่อชื่อนพดลนกน้อยฮะเป็นผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่และเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
นะครับผม ครับผมครับผมขอบคุณมากครับแล้วได้ความคิดอะไรมายังไงครับถึงได้มาทำ แบบ
เอ่อก็คืออยากให้คนในชุมชนมีรายได้ และก็อยากให้เอ่อหมู่บ้านมีรายได้ด้วยแต่สิ่งที่เราต้องออกมาทำก็คืออัตลักษณ์ชุมชน
ครับ ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณมากครับแล้วในนี้มีมีอะไรบ้างครับที่
เอ่อถ้าในนี้ก็คือจะทำเป็นถ้าสมุนไพรสมุนไพรก็คือจะเป็นพืชพื้นถิ่นเพราะทำมาเพื่อดูแลสุขภาพคนในชุมชนด้วย และเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพด้วย
ครับ ครับผม
ก็จะทำเป็นชาใบขู่
อ๋อครับผม
ถ้าอัตลักษณ์ก็จะทำเป็นพวกลูกตาล
ครับ
ครับผมแล้วก็ถั่วที่ส่งที่จะนำมาเป็นสินค้าโอท็อปด้วย
โอเค ครับผมครับครับ นี่ทำทำมานานยังครับ
เออก็ ตั้งแต่ปีหกสองฮะเพราะว่าเราเรามาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเราก็เลยอยากจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนก็คืออยากจะทำสินค้าที่มาขายให้นักท่องเที่ยวแต่ก็ต้องคงอัตลักษณ์ของชุมชนไว้ด้วย
โอ้ ครับผม ครับผม ได้ข่าวว่าเป็นอดีตนักศึกษากศนเก่าใช่ไหมครับผม
โอ้เป็นความภาคภูมิใจมากเลยฮะเป็นเด็กกตนเลย
อ๋อครับผม ครับผม
<laughs> จบมปลายฮะมปลาย
ครับครับ อ๋อครับผม
อ่ะ
เออก็ยินดีครับผมพวกผมก็กำลังศึกษากำลังเนี่ยจะจบแล้วครับเลยก็มาพยายามศึกษา
ได้ ครับ
หาความรู้แล้วก็หา ประสบการณ์
ครับ
เดินตามรุ่นพี่แล้วก็รุ่นที่ว่าประสบความสำเร็จแล้วครับก็เลยก็
ครับ
ท่านครูบาอาจารย์ก็เลยแวะให้พามาดูครับ
ได้ฮะได้ฮะ
ยังขอบคุณมากนะครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับที่ที่ให้โอกาส
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับ
ได้ต้อนรับครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชม
ได้เลยครับได้เลยครับ
อุปกรณ์ครับผม นี่ครับจาก เศรษฐกิจพอเพียงที่ว่า
ดีมาปลูก
การเรียนรู้มาก็นี่ครับ
เรียนไม่ได้ก็ต้องเรียนหนังสือมาได้
มีชา
ไม่มีเวลาจะไป
หนึ่งครับผม
ผมว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอาจารย์มันก็รู้จักเหมือนกัน
ครับ วันนี้เราได้ มาศึกษาดูงาน
เรียนผมยังไม่ได้ไปเลย
นะครับ
วันนี้มาก่อน
ก็มีสินค้าโอท็อปหลายๆอย่างครับ นี่ครับ
ไปพักตกตอนบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนี่แหละตอนนี้ก็มา
เป็นชาพลู หอมนะครับ
แม่
เดี๋ยวคอยสอบถาม
ลูก อายการ
คุณพี่หรือ อดีตเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับปัจจุบัน
ก็ที่แรกที่แรกก็มันตรงกันนี่แหละ
ว่าท่าน ตามนั้นครับตามคลิปที่ได้สัมภาษณ์ไปนิดนิดหน่อย ผมเวลาจำกัดครับ
เราก็เลยบอกผมไม่ได้
ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ อ๋อนี่น่าจะเป็นต้นครับ อืม
นี่ใช่ไหมเนี่ยใบชา
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละใบชา
เก่ากศน
ตามเออ
อำเภอชะอำแล้วก็ยังเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของกศนอำเภอชะอำอีกด้วย รับหน้าที่หลายตำแหน่งมาก เพราะว่าเป็นบุคคลที่อ่าเรียกได้ว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วประสบผลสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะอ่าอ่าใน ลำดับต่อไปก็จะเชิญพี่นพดลนกน้อยนะคะ ได้พูดคุยแล้วก็ ถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตนะต้องบอกว่าก็ไม่ได้คนเก่งอะไรนะหลายๆท่านมาอาจจะเก่งกว่าผมเยอะอะแต่ว่ามันก็เป็นมันจะมารับประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ตัวผมก็จะมีเป็นประธานอสมของตำบลมะเก่าด้วยแล้วก็จะเป็นประธานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของอำเภอชะอำ ก็คือคือคนที่ไม่อยากได้ตำแหน่งอะโดยมากมันจะได้ตำแหน่งคนที่อยากได้มันจะไม่เคยได้เพราะว่าเขาเห็นเรานู่นนี่ ทำตำแหน่งมาให้เราทีนี้เราพอมีเวลาให้ชุมชนก็ก็ว่าไปนะทีนี้ของหมู่บ้านบางเกตเนี่ยครัวเรือนที่อยู่จริงๆมีร้อยสิบหกครัวเรือนนะแต่ว่าถ้าตามทะเบียนราษฎร์จริงๆสี่ร้อยกว่าเพราะว่าบางเกตเขามีต้นทุนทางธรรมชาติคือมีทะเลที่ทำให้มันมีบ้านพักโรงแรมนู่นนี่ขึ้นมาปลูกอ่ะมันก็เลยมีคนก็อยู่เยอะแต่ถ้าคนที่อยู่จริงของบางเกตอ่ะร้อยสิบหกครัวเรือนแล้วก็มีประชากรสี่ร้อยคนแต่เมื่อก่อนคนบางเกตเขาทำอาชีพประมงกับเกษตรนี่แหละแต่ว่าเรามันมีโรงแรมมานู่นเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาทำงานบริการก็เลยทุกคนที่ว่าบริหารแบบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและเรื่องการดูแลสุขภาพของชุมชนด้วยทีนี้ของเราเนี่ยแต่ในเรื่องสุขภาพเยอะด้วยแล้วก็เรื่องรายได้อะทีนี้ที่มาทำพวกสินค้าขายเนี่ยเพราะว่า ได้จากที่เราเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยเมื่อนวัตวิถีเข้ามาในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาก็มีโจทย์ว่าทำยังไงจะทำให้คนในชุมชนมีรายได้แล้วเวลาเราทำสินค้าออกมาปั๊บเนี่ยปกติเราต้องไปขายนอกหมู่บ้านนะแต่ถ้าเราเป็นบ้านท่องเที่ยวแล้วเราหาวิธีทำให้คนมาเที่ยวหมู่บ้านบางเกตโดยเราเปิดหาดบ้านบางเกตเป็นลานกลางเต็นท์คนเข้ามาก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไป ลูกตาลเพชรบุรีก็ขึ้นชื่ออยู่อย่างวันนี้ก็มีลูกตาลลอยแก้วมาให้กินทีนี้เวลาเราทำลูกตาลมาปั๊บลอยแก้วแล้วก็มีทั่วไปทุกที่นู่นนี่นั่นแต่ว่าของเราเวลาทำลูกตาลลอยแก้วอ่ะมันจะมีการใช้น้ำน้ำตาลด้วยเวลาทำเนี่ยเราจะไม่เอาน้ำทิ้งทีนี้มันก็จะมีคนบอกว่าเอ๊ะเวลาเอ่อทำตาลลอยแก้วมามันกินยากมันต้องใช้ช้อนตรงนี้ก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าเอามาปั่นนะก็จะเป็นน้ำมันจะเป็นยังไง ก็เลยได้ไอเดียมาฮะปั่นเป็นน้ำตาลปั่น คือเอาน้ำตาลอ่อนมาปั่นไม่มีที่ไหนทำมีที่นี่ที่เดียวที่ทำอันนี้พูดเล่าให้ฟังว่าคือทำความที่เป็นอัตลักษณ์ชุมชนแล้วก็ทำอะไรที่มันฉีกต่างไปจากคนอื่นนะ อันนี้นะ ก็เลยจะเป็นตาลปั่นนะแล้วก็ ที่ท่านเห็นว่าทำไมเรามาทำชาใบพลูตรงเนี้ย คือเราเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพในชุมชนด้วยเวลาเราไปคัดกรองคนบางเขตเนี่ยปรากฏว่าคนบางเขตสุขภาพเป็นโรคเบาหวานเยอะความดันเยอะแล้วก็เสี่ยงเยอะแยะเราก็เลยเอ๊ะทำยังไงจะหาอะไรสมุนไพรสักอย่างเป็นทางเลือกในการดูแลคนในชุมชนและเป็นการสร้างรายได้ด้วยก็เลยมีการไปดูงานนะก็ไปเจอก็ทำชาข่าหวานที่ทางบ้านเชียงอ่ะเวลากลับมาแล้วก็มาเอ๊ะเราจะทำอะไรให้ชุมชนเราให้มีรายได้และดูแลสุขภาพก็เลยมาทำชาจะคามก่อนเบื้องต้นเพราะว่าจะคามไปขึ้นชื่อมากเพชรบุรีและอาหารพื้นถิ่นของมะเกงก็คือแกงชะครามเหมือนเหมือนในที่ว่าแจกให้ไปงานดีโฮปจะมีอยู่มีสิบฐานเรียนรู้วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเรียนเชิญนะฮะท่านผู้ว่ามาเปิดงานมีฐานทั้งหมดสิบฐานเปิดที่นั่นหมดและทุกคนพร้อมเรียนรู้และให้ชิมได้ทุกฐานเลย เพื่อนี่โชว์ความเป็นพื้นถิ่นของบ้านบางเกตเราฮะอันนี้เป็นงานใหญ่แล้วอันนี้เขาจะต่อยอดจากนวัตวิถีมาก็จะเปิดที่ยี่สิบเก้าเนี่ยประมาณหกโมงเย็นผู้ว่ามา ก็เลยมาทำชาจะคามก่อนปรากฏว่าจะคามมันไม่ได้แล้วทำมาแล้วมันเค็มแล้วประโยชน์มันจะน้อยมากก็เลยไปมองหาพืชอีกว่าเอ๊ะมันมีอะไรก็ไปเจอต้นขู่เนี่ยที่ว่าขึ้นอยู่แยะเนี่ย และสรรพคุณที่เราไปเจอมาคือขู่เขาแก้ปัสสาวะพิการลดไขมันในเลือดลดน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้เรื่องไตได้ไขมันได้อุ้ยสรรพคุณก็ดีอยู่อะแต่เราไม่รู้ว่าสรรพคุณจะได้จริงหรือเปล่านะเราไม่รู้นะ เราก็เลยลองทำก่อนเวลาทำมาก็ผ่านการทำหลายครั้งทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าเวลาเรา search ไปดูก็มีทำหลายที่แต่กระบวนการจะไม่เหมือนกันเวลาทำมันจะเป็นแค่สารตั้งต้นแต่เราต้องมาปรับเราเองก็เลยมาเป็นเจ็ดขั้นตอนของบ้านมะเกตก็สามารถไปดูตรงนู้นได้ฮะคือต้องไปเก็บในช่วงเช้าที่ไม่โดนแสงแดดเพราะว่าถ้าสมุนไพรถ้าเขาโดนแสงแดดเนี่ยเขาจะคายสรรพคุณไปส่วนหนึ่งแล้วก็เวลาเก็บก็จะมีการขอเจ้าที่เจ้าทางทุกครั้งว่าขอสมุนไพรมาทำยารักษาโรคเราก็บอกทุกครั้งแล้วเวลาเก็บมาเนี่ยคือชาจริงๆเขาใช้ยอดแต่บางเกตทำชาใบพลูไม่ใช้ยอดเลยเพราะยอดจะเป็นที่สะสมของกรดยูริกเวลาคนเป็นเกาต์มากินก็จะแพ้กรดยูริกมากเพราะกรดยูริกเป็นยอดจะอมยอดสะเดายอดชนิด เราก็เลยตัดปัญหาว่าไม่เอายอดแล้วใบที่สามที่สี่มาทำเพราะป้องกันคนเป็นเกาต์มากินแค่นั้นเองแล้วก็เวลาทำปั๊บก็เลือกเด็ดเอาใบสวยๆแล้วก็ไปนึ่งก่อนสิบห้านาทีเพราะที่อื่นเขาไม่ได้นึ่งแล้วเวลากินรสชาติมันจัดแล้วมันเฝื่อนคนไม่กินครับ คือที่อื่นไม่มีคำว่านึ่งเลยแล้วเวลาเรานึ่งก็เวลาเราไปต้มค้างคืนไว้เนี่ยไม่เสียด้วยไม่บูดไม่เปรี้ยวคือมันเป็นการฆ่าเชื้อไปแล้วแล้วนึ่งเสร็จก็มาตากตากที่ตากพลังงานอย่างเงี้ย แต่อาทิตย์ หนึ่งวันแห้งปั๊บเราก็ต้องแกะแยกให้เป็นทีละใบเพราะใบก็จะติดที่เรานึ่งแหละก็ไปคั่วด้วยเตาถ่านอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วถึงมาเป็นชาใบพลูอย่างนี้ กว่าจะได้มาเห็นไหมขั้นตอนไม่ได้ง่ายอะแต่ถามว่าเราเราทำอะไรไม่ขายได้ไม่ขายได้แต่ถ้าเราไปทำโดยที่เราไม่ได้ทดลองก่อนและไม่ได้ชิมเรื่องรสชาตินู่นนี่มันก็จะอะไรที่เหมือนที่อื่นมันจะขายไม่ได้อะทีนี้เราก็มาทดลองว่าสรรพคุณมันดีจริงไหมอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะว่าที่มาที่ไปทำไมเราถึงมาทำเราก็อยากรู้ว่าสรรพคุณมันดีจริงไหมก็เลยมีการจับกลุ่มที่เรามีการคัดกรองมาทดลองกินชาตัวนี้พร้อมด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสามอของเขาโดย จะแถมโมบายให้อีกหนึ่งอันนะ อันนี้ทำไมเราถึงมาทำโมบายเพราะว่าชายทะเลบ้านมะเกตมีเปลือกหอยขึ้นเยอะมากและแทนที่เราจะไปทำความสะอาดเอาเปลือกหอยไปทิ้งเราก็เลยมีการมารวมกลุ่มว่ามันน่าจะได้อะไรได้มากกว่านั้นก็เลยมากลุ่มรวมกลุ่มมาทำเป็นโมบายเปลือกหอยนี่ฮะ ปัจจุบันนี้คัดสรรได้สามดาวนะฮะเป็นโมบายเรียกทรัพย์นะ story ของเราคือถ้าแฝงโมบายและเสียงโมบายกระทบกันเป็นเสียงเรียกทรัพย์เข้าบ้าน อันนี้เป็น story เรื่องราวแล้วทีนี้เมื่อเราทำเรื่องสุขภาพอะเราก็ตอบโจทย์โดยมาทำเป็นนวัตกรรมมันตัวนี้ฮะ อันนี้เรื่องสุขภาพนะ ทุกครัวเรือนจะต้องมีโมบายอย่างเงี้ยแฝงอยู่ที่บ้านหน้าบ้านทุกครัวเรือนแล้วก็หนึ่งเส้นแทนคนที่อายุสามสิบปีขึ้นเส้นสีเขียวคือคนที่ยังเป็นกลุ่มปกติที่ไม่เสี่ยงเบาหวานและความดันเส้นสีเหลืองคือคนที่เสี่ยงโรคเบาหวานและความดันและเส้นสีแดงคือคนที่เป็นโรคเบาหวานและความดัน ส่วนหอยตัวแบนๆก็จะเป็นคนที่เป็นโรคความดันตัวกลมๆก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานอันนี้ฮะแฝงที่หน้าบ้านและทุกสามเดือนจะมีไปติดตามดูแลสุขภาพเขาว่าเขาเปลี่ยนพฤติกรรมกินชาไปขู่แล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแหละแล้วมันจะดีเรื่องสุขภาพก็ดีจริงไหม ทุกเราเราไปติดตามปั๊บคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเบาหวานลดน้ำตาลลดแต่เขายังไม่ได้เป็นนะฮะคือทุกอย่างมันสามารถคุมได้ไขมันได้แต่คนที่ป่วยเวลาเขาไปหาหมอหมอจะบอกเลยว่าทำไมน้ำตาลมันลดทำไมไขมันมันลดคือมันช่วยได้เรื่องสุขภาพได้จริงอันนี้นะครับก็เป็นนวัตกรรมของหมู่บ้านเราทีนี้เมื่อได้ครูมาเมื่อกี้เมื่อท่านได้ไปชิมอ่ะทำไมบางเขตจะต้องมาทำทองพับ เพราะจากการที่เราไปดูงานมาที่ไหนเขาก็ทำทองพับ ที่ไหนก็มีการทำไอ้ทองม้วนอ่ะและทองม้วนพวกนี้ขายได้หมด ที่ไหนก็ขายได้แต่บางเกตจะไม่ตามใครเพราะว่าเพชรบุรีขึ้นชื่อที่สุดคือทองม้วนน้ำตาลโตนดเพราะเพชรบุรีคือเมืองน้ำตาล แต่ทำไมบางเกตไม่ทำเพราะบางเกตไม่มีคนทำน้ำตาลโตนด เราก็เลยมาทำทองพับถั่วกับทองพับใบกูเพราะว่าบางเกตถั่วลิสงคืออัตลักษณ์ของบ้านบางเกตเพราะว่าเราบอกแล้วว่าพืชเกษตรที่จะทำคือน้อยหนากับถั่วลิสงขึ้นชื่อมากของบางเกต แล้วก็ใบขู่ก็คือสิ่งที่เราทำมาเป็นชาแล้วใส่เข้าไปทำให้คนที่มากินของที่กินเล่นเนี่ยสามารถได้ดูแลสุขภาพได้ด้วยอันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมาทำตัวนี้เพราะว่าถ้าจะกินทองพับอย่างอื่นต้องไปที่อื่นแต่ถ้าจะกินถั่วกับถั่วต้องมาที่บางเกตเพราะไม่มีใครทำเลย อันนี้เป็นการชูอัตลักษณ์ว่าเวลาทำอะไรออกมา เราจะได้ความที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วเวลาเรามีคนมารวมกลุ่มปั๊บเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความสามัคคีให้คนในชุมชนเหมือนเราประชุมย่อยมาเรียนรู้ร่วมกันและทุกคนเวลามาทุกคนมีรายได้ร่วมกัน อย่างที่ว่าผมได้ผลิตภัณฑ์มาหลายตัวนะจากกศนเท่านั้นเลยกศนก็พัฒนาชุมชนคือคนเริ่มต้นเพราะกศนจะมีกลุ่มทุกปีกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นู่นนี่นั่นแต่ว่าช่วงหลังอะผมเริ่มมาปรับ ปรับว่าทำยังไงเวลาคนมารวมกลุ่มกันเนี่ยจะมีรายได้ด้วยเพราะว่ากศนเวลามาเนี่ยเขาจะมีค่าวัตถุดิบกับค่าวิทยากรสองอย่างนะทีนี้อย่างผมทำทองพับตัวเนี้ยค่าวิทยากรได้
จะสอบถามอะไรไหมคะสอบถามได้เลยนะคะ
ถามได้นะฮะเพราะคือคือแลกเปลี่ยนได้นะแลกเปลี่ยนหรือว่าแนะนำอะไรได้หมดนะ
มาแลกเปลี่ยนกัน
บอกว่าเรียนครูกุ้ง
ยินดีฮะเพราะว่ากว่าจะมาถึงอย่างเงี้ยมีคนมาดูงานเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าหลายๆหมู่ก็พยายามจะทำแต่ว่าของเราปัจจุบันเนี่ย
อายุสามหกเอง กี่ปีแล้วนะ
จะรับคณะดูงานด้วยเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยรับ
สิบปี
limit ไว้ได้ห้าสิบคนก็คือบอกเอาพื้นที่นิดเดียว
อันนี้ก็เหมือนผมบ่งบอกว่าผมคือครูกุ้งแก่นะ
เอาคนมาหนึ่งร้อยเพิ่มเพิ่มปัจจุบันนี้รับสามร้อยคนนะ แต่เวลาคณะดูงานเราจะมีค่าใช้จ่ายว่าเวลาคุณเข้ามาคณะเล็กสองพันบาทคือค่าพื้นที่และค่าวิทยากรเก็บ
ต้องจำได้ครับเป็นลูกศิษย์ ถ้าจำไม่ได้ถือว่าจำไม่ได้
แต่ถ้าคุณสั่งเบรกเราชุดละสามสิบบาทแต่ถ้ากินอาหารหัวละร้อยห้าสิบอาหารจะเป็นเมนูพื้นถิ่นของหมู่บ้านทั้งหมดเลยและก็คนในชุมชนมาทำที่นี่เลย ก็จะเป็นรายได้คนในชุมชนร่วมกันนะและส่วนหนึ่งเราก็เอาตัวเนี้ยเข้าหมู่บ้านด้วย มันก็เลยจะเป็นเงินที่มันหมุน
ถามอะไรไหมคะ
คือคือทุกอย่างตอนนี้เป็น เอกลักษณ์ของที่นี่แล้วก็ลงลงตัวลง อยู่ตัวแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
เอ่อ ยังพัฒนาไปเรื่อยๆครับคือคือเวลาเราพัฒนาสินค้าเราก็พยายามต่อยอดและพัฒนาต่อ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีขายทางออนไลน์ด้วยนะเพราะว่า
ครับ อ๋อ
เราจะมีเพจวิสาหกิจชุมชนบ้านบางเกตและก็มีเพจเอ่อชาคูของบ้านบางเกตขายทางออนไลน์นะเพราะว่าถ้าบางทีเวลาเวลาคนมาดูงานปั๊บเขาคลิกกลับไปโอ้โอเคปั๊บสั่งมาทางไลน์
ครับ
แล้วเราก็ส่งให้เขาฮะคือช่วงนี้ก็บอกว่าขายออนไลน์ได้เยอะอยู่กับเขาได้อยู่
ครับ แล้วตอนตอนนี้ในหมู่บ้านบางเกตนี่เป็น อะไรนะเป็นเขาเรียกเป็น เป็นกลุ่มแล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นกลุ่มเป็นชุมชนนะ
เออ ถ้าถ้ากลุ่มอาชีพเนี่ยเราจะมีสมาชิกยี่สิบคน
อ๋อ
แต่คนจะมองว่าเอ๊ะนั้นก็คนยี่สิบคนใช่ไหมที่ไม่มีรายได้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วคนอื่นน่ะแต่วัตถุดิบมันเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอย่างสมมติลูกตาลเนี่ยผมไปซื้อลูกตาลเขาซื้อลูกตาลคนในชุมชนถั่วถั่วก็คนในชุมชนปลูกบางทีก็ไม่ใช่กลุ่มที่เราทำอ่ะคือทุกอย่างมันจะหมุนด้วยตัวมันเองอย่างนี้คือไม่ใช่ว่าคนมายี่สิบคนมีรายได้แต่คนที่ไม่มาเขาก็มีรายได้อย่างอื่นคืออาจจะเป็นส่วนวัตถุดิบที่เราไปซื้อเข้ามา
ครับ ครับ อ๋อครับผม แล้วยังโมบายนี่มีมีไอเดียมายังไงครับถึงได้มาทำเป็นแบบ อะไรนะใช่ครับ
โมบาย เออมันก็มาจากที่เมื่อก่อนเราทำเป็นตุ๊กตาอย่างนี้ก็ทำนะ
อ๋อครับผม
จะเป็นอย่างเงี้ยก็มีไปทำอยู่อะแล้วก็จะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยอะแต่ตอนหลังตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่ว่าแต่แต่ขายได้ดีกว่าเพราะว่า
อืม
เวลาตอนนี้คนเขาไปแฝงได้มันกองแกงอะไรก็ด้วย story เรื่องราวด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
เพราะเราบอกว่าถ้าไปเสี่ยงโมบายเรียกทรัพย์แต่จะพบเนี่ยมันเกิดเรียกทรัพย์เข้าบ้านเลยมาเป็นเรื่องราว
อืม ครับ
แล้วก็เวลาคนมาเนี่ยเราจะเปิดกลุ่มเป็น ดี ไอ วาย นะคือจะทำเป็นตัวนี้มาแล้วก็ให้ทุกคนร้อยเอง
ครับ
ร้อยเองก็ยี่สิบบาทแต่ถ้าเราร้อยไว้สำเร็จก็ยี่สิบบาทแต่เป็นงานที่ว่าถ้าเราร้อยเองเขาด้วยความภาคภูมิใจคือไม่ต้องร้อยตามเราคือจะเอาหอยจากไหนก็ได้
อ๋อ ครับผม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะความรู้สึกเรามองว่ายี่สิบบาทแต่เชือกทุกเชือกก็ต้องมาตัดเองแล้วเวลาตัดต้องตัดกระเทียนแล้วก็ดึงให้มันยืดแล้วก็ต้องดึงตอนที่ไฟมันกำลังร้อนอ่ะไฟมันจะได้แหลมเวลาเราร้อยก็จะได้ร้อยเข้าไปได้
อืมครับผม
แล้วหอยทุกตัวเขาก็ต้องมาเจาะเองหมดเลยการเจาะหอยก็ไม่ได้ง่ายบางตัวก็ต้องเจาะข้างหงายข้างคว่ำอะไรมันถ้าคนไม่เก่งมันก็จะแตก
ครับผม
ประธานเราเก่งอะเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อครับ
เป็นประธานกลุ่ม โมบายเจาะหอยอะเก่ง
อ๋อครับครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ เรื่องกลุ่มก็ได้นะฮะกลุ่มออมทรัพย์เรามีสามล้านบาทนะอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว แต่อยู่มาอย่างยาวนานมากเลยประกวดของกลุ่มองค์กรดีเด่นเมื่อปีที่แล้วได้รางวัลที่หนึ่งมาระดับจังหวัดนะและก็หมู่บ้านได้หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขระดับจังหวัดและได้รองระดับเขตมาและที่นี่จะเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหมู่บ้านต้นแบบกองทุนแม่ของแผ่นดินมีเงินกองทุนแม่อยู่เป็นแสนกว่าบาทและก็เป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ก็ได้รับรางวัลหลายอย่างก็ด้วยหมู่บ้านเรามีความสามัคคีด้วยฮะมีชุมชนโอเคชาวบ้านให้ความร่วมมือดีครับ
ชาช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
อ่ะ
ชา
เอ่อถ้าถ้าเป็นโกคูเนี่ยสรรพคุณก็จะแก้ปัสสาวะพิการลดไขมันในเลือดลดน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้เรื่องไตได้ไขมันได้ คนที่เป็นโรคไตระยะสามระยะสี่เขากินไป กลับมาเป็นปกติได้นะครับ
บำรุงไต
แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะคุม คุมเบาหวานทำให้มันแล้วก็คนที่ป่วยเนี่ยคือมันจะไม่มีโรคโรคแทรกซ้อนเพราะว่าเอ่อปัจจุบันเนี่ยโรคสโตรกมาแรงมากสโตรกนี่คือคนที่เป็นโรคเนี่ยคือความดันสูงจะเยอะและก็อย่างเลือดมันจะหนืดแต่ปูเขาจะไปละลายไขมันในเลือดทำให้เลือดมันหนืด แล้วก็จะไปล้างน้ำล้างไขมันในตัวทำให้ลดน้ำหนักได้แต่ถ้าคนกินในมัน
มากที่
ก็
เสียสละให้ความรู้ ตามเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนหมู่บ้านบางเกตหรือบางเต๋าบางเต๋าครับ ครับวิธีทำ ทองพลับใช่ไหมครับเขาเรียกทองพลับใช่ไหม ครับ ไฟนี้ต้องกำหนดป่ะครับว่า
อ่า
แรงอ๋อ
ได้ค่ะเราอันนี้เราปรับได้ค่ะ เราชอบแรงมากก็
อ๋อ
ปรับไปได้เปิดไปได้นี้
ครับผม ไม่ปกปกติเราต้องใช้ไฟอ่อนหรืออย่างกลางๆครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กลางๆค่ะ ให้ลองทำใช่ไหมเดี๋ยวจะทำ
ทำทำใช่ เดี๋ยวจะถ่ายลง YouTube เนี่ย โอ้นี่ประมาณ
เปิดดูได้ถ้าเราไม่
เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเดี๋ยวค่อยไปลอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ค่ะ ติดข้างหลัง
ส่วนผสมก็มีนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรืออะไรอ๋อ
อันนี้มีมีนะที่อันนู้นนะ อ่า
อ๋อนี่นี่นี่ครับ
ใช่ค่ะ มีสูตรให้เลยค่ะ
ส่วนผสมครับสูตร
สูตรให้เลย
ทองพลับสมุนไพร
สูตรไม่ ไม่ห่วงค่ะ ใครมาก็แจกหมดเลย
ครับ
แล้วก็พับ ถ้าสอนให้คนพับมันจะง่าย
แล้วก็เอาลงเลยใช่ไหมคะ
ติดเลยค่ะ ค่ะ เอาเลยนะคะพับเลยค่ะ ถ้าช้าแล้วมันจะแข็ง ได้ค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวติดเวลามันติดแล้วก็ใช้น้ำมันทาได้
อุ้ยมันมันกรอบไปแล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่
กินเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้ยังคะเนี่ย
เราเปิดดูได้ค่ะ
ไม่ละมั้ง
หน่อยนึง อีกหน่อย
โอ้
อืม
ไม่ละมั้ง
ไม่ได้เปิดไฟแรง
เลย
นี่
อันนี้สีเข้มข้นนะ เอา
อันนี้ก็ได้นะคะ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้
มันกินไฟไหมคะอย่างนี้
ได้ น่าจะกินเหมือนกันนั่นแหละ
มัน
ถ้าทำแผ่นใหญ่ก็ได้ทำแต่ถ้าทำแผ่นเล็กอะน่าจะกินไฟเนาะ
นะต้องทำแผ่นเต็มนี้นะครับ
เพราะว่าใช่
แล้วไอ้เครื่องทำนี้แบบใช้ถ่านมีป่ะครับ
อ่ามีค่ะเป็นแบบใช้ข้อมือแต่ว่าโอ้ข้อมือก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มี อ๋อ
มันต้องกลับไปกลับมา
อันนี้ ใช่ ค่ะมันเมื่อยค่ะ
ใช่มันจะกลับ
แรกเริ่มมาเป็นเป็นแบบว่าแบบแบบพับอะ
ใช่
อ๋อแบบ
ใช่
ที่ทำ
ใช้
ค่ะ
กลุ่มที
มือ
อ๋อ
แรกอะใช้มือ
ใช่
ครับ
เป็นเป็นเหล็ก
ค่ะ
ทีนี้พอทุพอว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
อืม ก็เลยพัฒนา
ก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นนี่ค่ะตอนนี้
พัฒนา
อ๋อ
จากจากจากหนึ่งเครื่องเป็นสองเครื่องแล้ว
ใช่ ก็เหมือนพี่
ใช้เวลาน้ำมันมันจะไม่ติด
ท่านวิทยากรบอก จากทำนี้พัฒนาขึ้นมาเป็นกล่องสวยงามอัปเดตขึ้น
วันนั้นที่
ใช่ค่ะ
มา
นี่แหละอัปเดตเป็นแบบนี้
เออใช่นี่นี่นี่
นานเป็นแล้วเป็น
จาก
เราทำไปแบบนั้นข้อมือไม่ไหวนะคะ
แล้วเป็นแล้ว
ห้าพันนะ
ก็คือมามาทั้งชุดเลยแต่
ใช่ค่ะ
พร้อมใช้
ว่าเราก็เป็นไฟฟ้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ อย่างนี้สามหัวก็มีแต่ก็แพงขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ซื้อมาอีกชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไป ใช้วันที่ยี่สิบเก้า
เปิดงาน
ไม่เหมือนนู้น
อ่ะหยอดได้เลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันทันสมัยหมดนะ
ไม่เหมือนใน
ใช่ใช่
ไม่เหมือนใน
ก่อนเราเห็นมันเป็นเหล็กมันพลิกกันไป
ในกล่อง
ใช่ใช่
พลิกกันมาที่เคยเห็นนะ
ถ้าคนไม่มีต้นทุนนะเขาก็ยังใช้แบบนั้นอยู่นะ
เออ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าเป็นตัวที่เป็นเหล็กแบบที่ที่นพดลแกเอาไปโชว์วันที่ว่าเหล็กหนา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
สุกแล้วเนาะ
เหล็กบาง
ใช่อันนี้ได้เลยค่ะ
อืม โอเค
เดี๋ยวพอเวลาเราพับไปเขา
นี่ครับ
มันก็จะ
ก็จะ เหลืองขึ้นอีกนิดนึงเห็นไหมข้างหลังก็เขาก็เหลือง
ค่อยๆเหลืองไปเอง
ใช่
นั่น
คือเวลาเราไปให้เขาทำอย่างเงี้ยมัน
สีสันครับ
เออ
จะพับง่ายกว่าการม้วนไง
เมื่อฝีมือฝีมือได้ละ
ใช่ค่ะ
แต่สีสีได้อย่างนี้
ได้แล้ว
ได้
อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
ได้ ไม่ไม่ไว้ใจเลย
แต่อย่างนี้
อันนี้เกรียมไปนิดนึง
อ๋อ
อืมอันนั้นน่ะไม่ได้อันนั้นอยากกรอบ
อันนี้ต้องชิม
แต่กินได้กินได้กินได้
อุ้ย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 อันนี้เกือบไหม้นะ
ก็อร่อยดีกินร้อนๆนะคะ
เอออันนี้เกือบไหม้นะ
อืม แต่กรอบดีนะ
อันเนี้ยพอพอมันติดแต่เนี้ยเราต้องแบบยังไงนะเราต้องใช้น้ำมัน
อุ้ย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 มันต้องไวๆ
ใช่เราต้องใช้น้ำมันทานิดนึง
อืม
แต่นี้เราไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ใช้แผ่นเล็กเราก็ใช้มือ ใส่ถุงมือ
อ่า
เอาเลยค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สร้างภาพละนี่อันนี้กินเอง
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไปก็กินไปเหมือนกัน
ครับครับ